เอาละฮะ คลิปนี้ก็จะมาพากย์และเล่าเรื่องราวของฮาริทตามที่เพื่อนๆน้องๆขอกันเข้ามา ส่วนคนที่ขอมาแล้วยังไม่ได้ก็อดใจรอกันนิดนึงนะ เพราะว่าพี่จะทำแต่แค่คลิปละตัวเท่านั้น แต่ก่อนอื่นก็ฝากไลค์ฝากแชร์และช่วยดันพี่ให้ไปถึงพันด้วยนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจครับผม เอาละครับไปดูกันเลย ให้เสียงภาษาไทยโดยพันธุกรรม ลึกเข้าไปในป่ามืด <laughs> ข้าแน่ใจว่าท่านปู่ไม่เคยเห็นผลแฟรี่ฟรุตใหญ่ขนาดนี้มาก่อน ช่างเป็นวันเก็บเกี่ยวที่ดีจริงๆเลย ใกล้มืดแล้วรีบกลับดีกว่า อะไร เกิดอะไรขึ้น ฮาริส ท่านปู่ เป็นอะไรไหมครับ ฮาริสหลานรัก จงจำสิ่งที่ข้ากำลังจะพูด อนาคตดินแดนแห่งรุ่งอรุณกำลังตกอยู่ในอันตราย พวกเราเหล่าเลียวนินเป็นผู้อยู่ที่เก่าแก่ที่สุดในป่ามืด เราชอบธรรมชาติเกิดมาบริสุทธิ์ และมีความปรารถนาอย่างสันติ เราทุกคนมีพรสวรรค์ที่มีมนต์ขลัง แต่มันเป็นพรสวรรค์ที่ทำให้เกิดปัญหา เรามีความสามารถพิเศษในการปลดปล่อยและผนึกกำลังเวทมนต์ต้องห้าม พลังชั่วร้ายตั้งใจจะใช้ความสามารถของเจ้ามานาน แต่เราซ่อนตัวจากพวกมันในโลกแห่งป่ามืด และใช้ชีวิตอย่างระมัดระวัง ตอนนี้พวกชั่วร้ายบุกเข้ามาในหมู่บ้านของเรา มันมีสัตว์ประหลาดมากมายและทำลายหมู่บ้านเพื่อจับทุกคน ข้าจำกลิ่นความชั่วช้านี้ ใช่ มันจะต้องเป็นเจ้าแห่งนรกแน่นอน ข้าจะพาทุกคนกลับมาเอง ไม่ได้เจ้ายังอ่อนเกินไปที่จะต่อกรกับเจ้าแห่งนรก มีทางเดียวที่จะพาพวกเขากลับมาได้ มุ่งหน้าไปทางเหนือ ไปยังจักรวรรดิโมริยัน มีเพียงความช่วยเหลือของพวกเขาที่จะจัดการเจ้านรกได้ มันเป็นการเดินทางที่ยากลำบาก ฮาริสเจ้าคือความหวังของพวกเรา ท่านปู่ ฮะ ว้า เออ เออ น้อย ฮะ ไม่นะ เป็นไรไหมเจ้าหนู โมนิยัน หูและหาง เขาเป็นลีโอนิน นับว่าเป็นโอกาสที่หายากที่จะได้เห็น ดูเหมือนเป้าหมายเฮลเคิร์ดคือทำลายที่นี่ลีโอนิน หมู่บ้านทั้งหมดหายไป คนแก่กำลังจะตาย ข้ามาช้าไป คิดว่าลีโอนินมีแค่ในนิทานพื้นบ้านเท่านั้น จำนวนปีศาจขนาดนี้มีบางอย่างที่น่ากลัวกว่าที่นี่ เมื่อเราถึงจักรวรรดิเราต้องคุยกับสิ่งที่เกิดขึ้น ตำนานได้กล่าวไว้ว่าในป่าแห่งเวทมนต์เป็นที่อยู่อาศัยของเหล่าเกรมลิน พวกมันเป็นสิ่งมีชีวิตที่ตัวเล็กซุกซนแต่ฉลาดหลักแหลม แถมด้วยนิสัยที่ไม่เหมือนใครและสำหรับเอลฟ์พระจันทร์ พวกมันก็จัดเป็นพันธมิตรที่ซื่อสัตย์ที่สุดตั้งแต่ประวัติศาสตร์ได้เริ่มต้นขึ้น ฮาริดเกิดมาด้วยจิตใจที่ไม่เหมือนใครทั่วไป และกลายมาเป็นพ่อมดที่ฉกาจที่สุดสำหรับเผ่าลีโอนิน โดยปกติแล้วชาวลีโอนินจะเป็นผู้ที่ค่อนข้างรักความสันติและใฝ่หาความสงบสุข พวกเขาไม่เคยคิดจะก้าวเท้าออกจากป่าแห่งเวทมนต์เลยสักครั้งเดียว แต่แล้วฮาริดก็รู้สึกว่าความสงบเรียบๆเรื่อยๆ สักจะไม่ใช่ทางของเขา จนมาถึงจุดหนึ่ง เขาก็ละทิ้งการฝึกเวทมนต์ทั้งหมดไปภายในจิตใจของเขา ร่ำร้องหาอุตรภาพ จนทำให้เขาตัดสินใจออกจากป่าแห่งเวทมนต์ และมุ่งสู่จักรวรรดิโมริยัน เพื่อค้นหาสถานที่ที่จะทำให้พรสวรรค์ที่แท้จริงของเขาได้ถูกปลดปล่อยออกมา เขาได้เข้าร่วมกองทัพของจักรพรรดิและกลายมาเป็นดาวเด่นท่ามกลางสนามรบ ในครั้งที่ถูกลุกรานจากเผ่าออร์คซึ่งในศึกครั้งนั้นทำให้ไทเกลียวและจักรพรรดิจดจำเขาได้ทันที และทำให้ฮาริดกลายมาเป็นที่รักของประชาชนแห่งโมริยัน ในฐานะชนเผ่าลีโอนินเขาจึงถูกแต่งตั้งให้เป็นผู้นำผู้มีพลังเสี้ยว นอกจากนี้เขายังได้รับอำนาจในการดูแลกุญแจแห่งแสง ซึ่งทำให้เขาสามารถ teleport สิ่งของได้ ผู้นำหนุ่มผู้วิเศษคนนี้ได้รับมอบหมายให้ขโมยพลังของเหล่าปีศาจที่ถูกหมายหัวในจักรวรรดิ แต่แล้วแรงปรารถนาในการผจญภัยก็ได้ก่อตัวขึ้นมาในจิตใจของเขาอีกครั้ง เนื่องจากเขารู้ว่าในฐานะที่เขาเป็นพ่อมดแห่งซิล เขารู้ดีว่าเขาจะต้องตกเป็นเป้าหมายอย่างแน่แท้ ในที่สุดเขาจึงตัดสินใจเลือกเส้นทางที่รู้ทั้งรู้ว่าจะต้องอันตราย เขารู้สึกเหงาและเดียวดาย แม้กระทั่งเมื่อได้พบกับเพื่อนในเผ่าลีโอนิน นานาเขาไม่สามารถสนทนากับเธอแบบปกติได้ แม้นานาจะแสดงความรักต่อเขา แต่เขาก็ไม่สามารถแสดงความรู้สึกของตนได้เพราะเชื่อว่าวิธีที่ดีที่สุดในการปกป้องเธอคือการที่เขาจะต้องอยู่คนเดียว ในที่สุดเขาจึงตัดสินใจเลือกเส้นทางที่รู้ทั้งรู้ว่าจะต้องอันตราย สุดท้ายเขาก็หายตัวไปอย่างลึกลับ โดยที่ไม่มีใครรู้ร่องรอยและไม่สามารถตามเจอได้ แต่เมื่อใดก็ตามที่ดินแดนแห่งนี้ต้องการความช่วยเหลือ พ่อมดแห่งซิลคนนี้ก็จะมาปรากฏกายให้เห็นอยู่เสมอ เอาละฮะก็จบลงแล้วสำหรับเรื่องราวของฮาริทอยากฟังตัวไหนก็คอมเมนต์กันเข้ามาเยอะนะฮะ ส่วนแปลบทพูดพี่เคยแปลไปแล้วนะสำหรับฮาริทแล้วพี่จะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยดู แต่ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คนเข้ามาดูเยอะแล้วก็กด sub ให้พี่ด้วยนะครับ ไปให้ถึง1,000ครับ อีก 300 กว่า sub เอง ช่วยๆกันนะฮะ ขอบคุณครับ